เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ อร่อยจัดจ้านสไตล์ไทยๆ ให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วต้มน้ำให้เดือด นัดใช้เส้นสปาเกตตี้ 150 กรัม ลวกเส้นสปาเกตตี้ 10 นาที ใครชอบเส้นนุ่มๆ ให้ลวกสัก 12 นาทีนะคะ เสร็จแล้วให้ใส่น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้ทั่วๆเส้นนะคะ เส้นจะได้ไม่เหนียวติดกัน แล้วตั้งกระทะใช้ไฟกลางทอดเบคอนให้สุก นัดใช้เบคอน 150 กรัม ปริมาณนี้จะทานได้ 2 คนอิ่มกำลังดีเลยค่ะ จะทอดแค่พอเหลืองๆนุ่มๆก็ได้แล้วแต่ชอบเลย นัดชอบแบบแห้งก็จะใช้เวลาทอดหน่อย จนเบคอนแห้งกรอบรีดน้ำมันออกมา แล้วให้เทน้ำมันทิ้งจะได้ไม่เลี่ยนนะคะนำพริกแห้งตัดเป็นชิ้น และกระเทียมจีนซอยบางๆ ปริมาณตามชอบ ลงไปผัดให้หอม แล้วใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปผัดด้วยกัน ปรุงรสด้วยซอสอเนกประสงค์ 3 ช้อนโต๊ะ สูตรซอสผัดอเนกประสงค์ นัดลงสูตรไว้ให้ในคลิปกะเพราไก่กรอบ เพื่อนๆกดเข้าไปดูที่หน้าช่องได้เลย เป็นสูตรที่เข้มข้นจัดจ้านมาก ทำเมนูไหนก็ง่ายและอร่อย จะทำกินทำขายได้เลยนะคะทำได้หลากหลายเมนูด้วยทำทีเดียวนี่คือเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ พอผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่ใบโหระพาลงไป ผัดแค่พอสลดนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นเมนูที่ทำง่ายสุดๆ แต่อร่อย เส้นสปาเกตตี้เหนียวหนึบกำลังดีเลยค่ะ ไม่เละไม่เลี่ยน เพราะว่ามีพริกแห้งนะคะ ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลย ซอสก็มีรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ใครที่เบื่อกับข้าววันไหนไม่รู้จะทานอะไร ก็อย่าลืมเซฟเมนูนี้ไว้ทำทานกันนะคะ และนัดฝากกดหัวใจกดเม้นต์กดแชร์ส่งต่อความอร่อยให้เพื่อนๆเราด้วยนะคะ